ไก่แบบนี้นะครับผมคืออาจจะดูแห้งนะแต่ว่ามันได้กินกับตัวน้ำซุปของมันนะครับผมมองว่าคุณแม่ผมทำก็อร่อยดีนะมันกินง่ายมันเป็นอกไก่กับสันในนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นของผมน่าจะ EP ที่61ป่ะวะได้กินข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้มาไงวะ ผมไม่ได้เล่นเลย โอเคนะผมขณะนี้เป็นเวลา 3:30 นนะครับก็ผมตื่นมาตอนบ่าย 2นะครับอันนี้เป็นหุ่นของผมนะผมหลังตื่นเลยนะ EP นี้น่าจะ EP ที่61แล้วนะครับผมก็คือว่าเลยขึ้นเลย2เดือนมาแล้วนะครับผมไปชั่งน้ำหนักมาเมื่อกี้เนี่ยมันไอตาชั่งนี่ผมมัน vary นิดนึงนะแต่ว่า70แล้วนะครับผมลงต่ำกว่า70มานิดนึงแล้วด้วยนะครับผมค่อนข้างจะ impressive มากนะครับงงเหมือนกันนะครับคือผมเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้เห็นแล้ว กำลังกายกำลังเกยไม่ออกนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมงงเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดคุณสังเกตเนี่ยมันมีตรงเนี้ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยของผมอะครั้งที่แล้วมันมาตอนไหนวะมันมาตอน4ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับผมคือหลังๆแล้วนะตรงเนี้ยนะค่อนข้าง impressive นะครับผมเรามากินอาหารเสริมกันเลยนะครับก็กินตูดิโปรเหมือนเดิม2ซองวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อะไรเยอะนะเพราะว่าวันนี้งานเยอะงานยุ่งนะต้องไล่นั่งถ่ายนั่งอะไรนะครับผมพรุ่งนี้ก็มีไปมออีกนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยคือโค้ชผมไม่ค่อยอยากให้กิน2ซองเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าชอบติ๊กๆครับ <laughs> ความชอบส่วนตัวนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้โค้ชดูก่อน <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้โค้ชดูก่อนเรามากินอาหารเสริมมาต่อนะครับ ปึ๊บ ต่อมานะ วิตามิน เนี่ย3 เม็ดนะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินคาร์โบไฮเดรตกันข้างนอกนะครับโอเคแล้วเราก็กินคาร์โบไฮเดรตกันนะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตที่ผมต้องกินต่อวันเนี่ยประมาณแค่นี้นะครับผมเอ๊ะมันน้อยไปเปล่าวะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชั่งก่อนนะโอเคนะผมอันนี้เป็นโฮลวีต100 กรัมนะครับก็มีประมาณเท่าไหร่วะโฮลวีต100 กรัมนะผมขอดูก่อนไม่แน่ใจนะคาร์โบไฮเดรตมี43 กรัมนะครับผมซึ่งคือตอนนี้เนี่ยน้ำหนักผมลงนะครับผมมัน70พอ70แล้วเนี่ยมันก็คือ1กรัมต่อ1ถ้าเกิดคาร์โบไฮเดรต1กรัมต่อ1กิโลกรัมน้ำหนักตัวก็คือ70 กรัมนะอันนี้ก็เกินครึ่งมานิดนึงแล้วนะครับผมแล้วก็ผมมองว่า50 กรัมเนี่ยยังเป็น range ที่โอเคอยู่นะก็คือว่ายังทำอะไรได้แบบ operate ได้ดีนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวกินนู่นกินนี่ตอนเย็นกินอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคครับเราจะมากินข้าวกันนะครับแล้วก็กินตัวบล็อกก่อนนะครับ คือผมจะกินข้าวเล็กน้อยนะครับแล้วก็ข้าวกับอะไรวะน้ำพริกกะปิอ่ะ คุณดูบ้างเลยสลัมล้วนนะสลัมล้วน เสียงมอไซค์แบบดังเละเทะนะครับอ่ะเรามาดูของที่ผมกินกันนะครับนี่นะครับผมอันนี้ผมกินเป็นตัวไก่นี่นะคือไก่เหมือนของเมื่อวานเนี่ยแหละครับผมเป็นไก่นุ่มๆไอ้นี่เนาะเดี๋ยวให้พี่ก็เปิดให้ผม ร้อนมือผมถือกล้องอันนี้ด้วย เนี่ยครับผมไก่นะครับไก่แบบนี้นะครับผมคืออาจจะดูแห้งนะแต่ว่ามันได้กินกับตัวน้ำซุปของมันนะครับผมมองว่าคุณแม่ผมทำก็อร่อยดีนะมันกินง่ายมันเป็นอกไก่กับสันในนะครับผมทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันประมาณ400 กว่านะครับผมก็คือว่ากินไปเป็นมื้อเดียวเลยนะครับผมเผื่อไอ้นี่ไปเลยนะครับกินทีเดียวเยอะๆไปเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวไปกินกันเลยนะครับ
เขี่ยซะไม่น่ากินเลย
โอเค นะครับเรามาทำสูตรใหม่กันนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิที่คุณแม่ผมทำนะก็จะเป็นน้ำพริกขี้หนูอะไรเงี้ยนะครับผมคือแซ่บอะผมกินได้นะผมค่อนข้างแซ่บเลยนะจริงๆผมจะกินกับข้าวแต่ว่ามันก็กินกับไก่ได้เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะใส่อย่างงี้นะเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่พริกเม็ดหนึ่งมันทำให้เจริญอาหารมากขึ้นนะครับใส่อย่างงี้ อย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นพริกอันหนึ่งแล้วครับเป็นตัวนี่นะครับแล้วเราก็มากินกันเลยนะครับผมไก่นะครับผมกะปิเนาะ น้ำพริกกะปิ เอากระเทียมใส่ด้วยนะกระเทียมโทน signature ของประเทศไทยอยู่แล้วนะ ผมว่าผมต้องพักกินพริกสักแป๊บหนึ่งแม่งเผ็ดแล้ว <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็ จริงๆงานผมยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าผมไม่อยากกวนคุณพ่อไปเยอะนะคุณพ่อเขาจะนอนนะครับผมซึ่งตรงนั้นก็ไม่ใช่ที่นอนแต่ผมไม่ได้ทะเลาะอะไรเขานะอันนี้ disclaimer ก่อน <laughs> แต่ว่าผมแบบมัน อะไรวะ ก็พรุ่งนี้ก็กลายเป็นพรุ่งนี้ตื่นเช้าแทนนะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน routine ของผมด้วยนะครับก็1ซอง2ซองนะครับ แน่นๆนะครับแล้วก็ whey isolate นะครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปมอตอนเช้านะวันจริงวันนี้ต้องไปแต่ว่าวันนี้ไม่ไปเพราะว่าจะได้มีเวลาทำงานมากขึ้นนะ วันนี้ผมว่ากินโปรตีนทะลุเลยนะเนี่ยไม่ทะลุหรอกคือเหมือนกับว่าผมกินแทนที่จะกินเที่ยงกับบ่ายอะเราแยกเป็น2มื้ออะผมก็กลายเป็นกินมื้อเดียวนะ400กรัม400กว่ากรัมไปเลยทีเดียวนะเรียบร้อยนะก็ตัวล้างท้อง รีบขยับนิดหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับก็วิตามินนะครับวิตามินเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้วิตามินกินได้อีก2วันนะครับผมเพราะว่าเหลือ4อันครับกินได้2วันพรุ่งนี้ก็มาลืม ไม่เหลือแล้วนะผมก็เดี๋ยวเหลือยานอนหลับแล้วก็ไขมันดีนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นของผมน่าจะ EP ที่61ป่ะวะ61นะครับผม นี่ผมต้องไปมอเนาะได้กินข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้มาไงวะ ผมไม่ได้เล่นเลย ก็เดี๋ยวเจอกันนะผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 2:30 นะครับก็ผมจะนอนแล้วนะครับผม <laughs> ช่างแม่งแล้วงานนิดนึงไม่เสร็จไม่เป็นไรนะผมก็ไปเริ่มพรุ่งนี้แทนนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปมอเนาะตอนนี้ตื่นเช้านะครับก็นอนนะครับผม ไขมันดีนะ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้วนะครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบเลยนะวันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ